พี่น้องนี่เด้ครับดอกเห็ด ดอกงามก็เลยจะให้พี่น้องเบิ่งนำจักหน่อยครับ พูดโอ้ยกระปากินย่างคักเลยนะโอ้ยน้ำมาย่างแห้ง มองเพิ่นมาถมเพื่อสุดโตลงหลายเติบแล้วได้ครับนี่ นี่ครับตัวปลากาขามองหกเซนครับ โอ้ถือว่าได้การอยู่ได้ครับพี่น้อง ปลาก่าและกับปลาสูดน้ำครั้งนี่ โอ้ย ปลาแซ่บเยอะอีกเนาะบาด สวัสดีครับพี่น้องครับผมพ่อน้อยซอยเดิม ว่าเราเฮาไปหน้าก็เลยปะไกลมาแวะเบิ่งเฮ็ด สวนยางลุงโถจักหน่อยกันนะสนอ เห็นดอกเดียวครับ แต่มีมันเฮ็ดไข่เด้ครับ เป็นเฮ็ดตาบครับ เฮ็ดตาบกำพร้าดอกนึงครับ เสือมองไว้ผืนนึงครับอยู่หนองกุดกวางหั่นล่ะก็เลยป้าไปแวะเบิ่งมองกันนะมันได้แนวถือ หาปลามาซอกก้นท้อกับละว่านแหนำครับพี่น้องนี่เด้ครับดอกเห็ด ดอกงามครับก็เลยจะให้พี่น้องเบิ่งนำจักหน่อย นี่ครับ ดอกฟักงามเลยเด้ คือหึ่นดอกเดียวสน แล้วได้คดๆเอาเลยนะพี่น้อง หาไปพ่อหมูมัน เอาไว้สักก่อนละดอกเดียวโอ้ ดอกงามเลยพี่น้องคนนะ บ้าจากสิบดอกในได้การได้พี่น้องรุ่นนี้ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเว้าซะว่าเฮ็ดตาบกำพร้าเพิ่นว่าคันเกิดดอกเดียว มีที่หมู่มันพอ หาเบิ่งอีกกันเด้อพี่น้อง มีน่าจะได้ดอกคันใดมันเบอร์ตองคงละโพงขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ครับเตรียมแหเตรียมเพลอมาพร้อมได้ หาปลาส่อครับ ฝนตก ลิ่นมัดมือครับมื้อนี้ เสือหน้ารถไปนี่แหละครับ หาไปพออีกพอได้ตื่มเดียวครับพี่น้อง ไปบัดนี้ละเฮาไปพุ่นละครับไปในหน้าพุ่นละครับ ไปเยี่ยมเบิ่งหนองกุดโกงแล้วก็ละไปเบิ่งดางเบิ่งมองแล้วก็ละกายไปฟันง่าไม้ออกครับอยู่ทงนา ไม้ทมหักเสือป่าเข้าบิทันได้เอาออกอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮามาฮอดในหน้าแล้วได้ครับพี่น้อง ว่าเรามาฟันนั้น ปลายไม้หักนี่แหละครับต้นทม หักลงมาแต่ครึ่งพุ่นนี้ครับต้นหนึ่ง หาดครึ่งลงมาเลย แต่ตอกุดุดเนี่ย ลมแห้งก็แต่ได้เป็นอาทิตย์แล้วล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าหมดหลายหลายครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งหางหมด นะครับ พูดอ่ะโอ้ยเหือปลากินย่างคักเลยนะนี่ มดดำครับมดลิ้นดำ ก็เลยได้ฟันง่าไม้ทมแล้วก็เลยโยนลงหนองปลานี่แหละครับนี่ ทับหนองปลาไว้ครับ โอ้ ฝนพัดลิ่นมาแล้วได้ละพี่น้องคนนะ ลิ่นเสือปลาเข้าพอน้อยแล้ว ตกทั่วไปครับมื้อนี้ กำลังเสียนเห็นแน่แล้วได้ครับบางหันห้อยคือบางแท้สนเนาะ ว่ามันใหญ่ขึ้นมาก็เริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นแล้วครับพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศ ทุ่งนาจังหน่อยก่อนครับก่อนละฟันงาไม้ พุ่นเบิ่งก้อนเมฆก้อนขี้ฟ้ารถครับมื้อนี้พายุ เฮาบ่สนเนาะแต่ไม่ได้ติดตามข่าวสองมื้อแล้วครับ ขี้ฟ้าเต็มไปหมดครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับตอนนี้ ฮะเดี๋ยวเราฟันง่าไม้จะข่าวก่อนเด้อครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ง่าไม้ทมที่ฮักก็ตัดแล้วแล้วได้ครับบัดนี้ แต่ว่าง่าใหญ่เอาลงมีได้ครับหนักเดี๋ยวถ้าลูกมาพอละครับอย่างละปั๊มลงซอย เอ็กโคโยอยู่ ก็เลยฟันง่าเล็กง่าน้อยง่าเลยมันโยนลงหนองปลานี่แหละครับพี่น้องเอ็ดเนาะปลาเลย แต่ว่าหนองปลากระถมไปครึ่งนึงแล้วได้ครับ ถมเอ็ดเฮือหน้าแล้วครับ พอได้ดำเข้าเสือหวานเข้าเสือฮะพอได้เข้าตื่มครับพี่น้อง โอ้แถวนี้ก็เป็นแต่ เอาหนอจกมาเคดำหน้าเสืออยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวเอามาเมื่อหน้าแล้วเดี๋ยวเอามาจกมานำ หนอจกมาสะดีๆปักดำลง อันนี้เป็นข้าวหวานแล้วครับนี่หวานมาตุ้งมาเตียงไว้หาพอได้เกี่ยวครับ นี่แหละครับลมพัดมานะมันหาดหักลงมาก็ห่วย ทับเข้าตายเมื่อละละมาสเนาะฟันเอาแล้วก็เห็นแน่อยู่ครับมาลองปองแปงกำลังขึ้นมา วันนั้นก็ยังละหาก้ามาแซมมาซ้ำจักหน่อยครับพี่น้อง อ่ะป่านนี้เราพาพี่น้องเอาไปยามมองยามดางลองเบิ่งครับถือบ่เนาะเสือมองไว้ผืนนึงครับพี่น้อง อยู่ตอนหน้าสะพานคอนเวิร์ตหนองกุดกว้างพุ่นละครับ ว่ารอเพื่อผลแห้งๆอย่างเราไปยามมันคือเรามีแห้งดอกครับลิ้นอยู่ซ้ำนี้แหละนี่เบิ่งเม็ดฝนพอปอกแป๊กปอกแป๊กนี่แหละครับ โอ้บรรยากาศแนวนี้นอนห่มผ้าเบิ่งโทรทัศน์โอ้ยแม่นแนวแล้วครับพี่น้องบรรยากาศดีครับมื้อนี้ ไปบัดนี้ออกไปยามมองยามดางเด้อครับพี่น้อง โอ้ลืมครับพี่น้องว่าเราพาพี่น้องมาชมเบิ่งลำพะยังจังหน่อยครับป่านนี้ มีได้คือว่างสองสามมื้อได้ครับ เห็นบ่ครับ พูดอ่ะโอ้ยน้ำมาอย่างแห้ง โอ้มองเพิ่นมาถมเฮอสุดโตลงหลายเติบแล้วได้ครับนี่ เบิ่งห้อยแหงห้อยล้าวลงนะครับ อยู่เฮอบ่น้อ กับภาวนาเฮออยู่อยู่นะครับเบิ่งเนี่ยห้อยแหงห้อยล้าว พอถือน้ำแล้วมันก็ จะโยดลงจักหน่อยได้ครับพี่น้อง ตอนนั้นสูงเติบได้ครับเพิ่นถมเฮอจุดนี้นะ เพิ่นนะ ห้อยล้าวลงโอ้อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย แหงมาหญ้าอยู่ นี่แหละครับเวลามันมานักๆเป็นตะยานท่าได้ครับแม่น้ำลำพะยัง เดี๋ยวพาพี่น้องชมเบิ่ง น้ำไหลจังไรกันเด้อครับ บรรยากาศลำพะยังครับเวลามันมา ก็เป็นน้องน้ำซีครับ ไหลไปลงแม่น้ำซีพุ่นละครับพี่น้อง พุ่นนะเอ้ย เมื่อวานนี้เอาเหยื่อหวกมาว่าเรามาเสือลำพะยังเด้ มาหอดปุ๊บมาเยี่ยมเบิ่งโอ้ว่าน้ำคือขึ้นหลายแท้สนเนาะเลยได้ย้อนกลับไปเสื้อน้องกุดกวางที่มายามกับแม่ปางเมื่อเช้านี่แหละครับ มาเบิ่งอีกมื้อนี้ขึ้นเพิ่มอีกเป็นเม็ดครับระดับความสูง เลยเครื่องฟังแล้วได้ครับฟังทางบ้านเพิง ถมละหอดต้นอยู่ขาเพิ่นละครับ ชมบรรยากาศลำพะยังครับพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายค่อยไปทางยาค้ำแล้วล่ะครับ มาหอกน้องกุดกวางอะไรครับพี่น้อง คือบ่น้อข้าวคือมีติงวะ เดี๋ยวเบิ่งมองเลิกคือมิดสมอยอยู่ครับพี่น้อง เสือไว้เส้นเดียวครับด่างหกเส้นครับมองหกเส้น ปลาปดบอนดีดีแต่มันมีย่อมมาเครือมองเครือด่างครับพี่น้อง เดี๋ยวพอเลยก็เราได้ลงไปเบิ่งแล้วครับห้ามันได้แนวถือ นี่ก็จะลุงผสมครับเมลุงรถ เพิ่นมา ยกข่าวนึงแล้วเพิ่นก็เฝ้าไปดำหน้าครับ เพิ่นก็ว่าถือจะได้บาทละตัวละเลยอยู่ว่าสั้นถามข่าว บาดนี้เราลงไปยามเบิ่งกันเด้อครับพี่น้อง เราลงไปยามมองให้เบิ่งกันเด้อครับพี่น้องบาดนี้ เลยไปเริ่มมาแต่ส่วนพุ่นละครับ ส่วนด้านฟ้าจะลุงผสมพุ่นละครับพี่น้องพุ่นละ ยามเสร็จเรียบร้อยเลยครับพี่น้อง อุ้ย ได้ปลาก้าสองตัวครับเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งกันโอ้ ด่างบักเงาบักตีนะครับ ได้ปลาก้าสองแม่ แม่ไข่ครับ ตัวพองามๆนะครับด่างหกเส้นครับ โอ้ยเราไปว่านแหพุ่นบ่กลท้อพุ่นเบิ่งจักบาทบ่พี่น้อง ไปไปรุ่นแหจักบาทครับพี่น้อง กำลังว่าจะไปบัดเห็นมองกุกลักในข้าวติ่งนึกๆมาถือวังหันบ่สิเนี่ย เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งกันเด้อครับป่าเพิ่นเลย โอ้ปลากาพี่น้องไอ้จอรออยู่ นี่ครับตัวปลากาขามองหกเซนครับ ตัวพองามๆนี่แหละเดี๋ยวพ่อน้อยเราปลดเอาก็ได้ครับบัดนี้ ตัวปลากาครับ พันลมอุ้มเลย ตอนนี้ก็มาฮอดก้นท้อมองเก่าแล้วเด้ครับพี่น้อง จุดเดิมที่เคยว่านนี่แหละครับกับแม่ปางนะแต่ว่ารอบนี้แม่ปางเพิ่นมีได้ออกมานำได้ครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี่พาเพิ่นมายามเบ็ดรถ เพิ่นมื้อนขี้ดินทามอยู่คู่หนองกุดกวางนี่แหละ ส่งคัดแอวจังหน่อยเพิ่นว่า ไปผู้เดียวเราเด้อเท่าเพิ่นว่าโอ้ยได้ตัวเท่าสันเดี๋ยวเราเอาไป หาอยู่หากินครับพอได้อยู่ได้กินสัน สอบเบิ่งว่ามันละบอนจุดเลยเนาะพี่น้อง บอนอย่างบอนมีใหญ่ปะเลย อืมทางนั้นกับบอนอยู่ปลาข้อน้อยบ่คือตีงคอย โอ้พุ่นทางพุ่นคือบอนสีใหญ่ๆว่ะของยาวืบเลยพุ่นโอ้มันบอนอยู่ป่า ปะไปเลยกันละลองเบิ่งจักบาทกันเด้อพี่น้อง เอาด้านนี้ละ ตั้งกล้องไว้จุดนี้ก่อนครับ ขากล้องก็จะเตจังหน่อยครับ ตั้งจุดนี้บ่ โอ้ยอุ้ย บอนอยู่คือๆนี่ ผัดมีท่านได้เอาแหมาอยู่ครับแหยังกองอยู่พุ่นอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเด้อ หาท่านก็ยังเอาครับ ถ้ามาลุ้นนำกันเด้อครับพี่น้องว่านแหน้องกุดกว้างคือเก่าแล้วครับ ไปเอาเลิกๆจุดเก่าแล้วครับพี่น้องโอ้ปลาซิวเจ๊ยำๆ โอ้โอ้โคมปากคออีกแล้ว คอหางอยู่นี่ตัวนี้ โอ้งานนี้ได้พี่น้อง ถืออยู่ครับนี่ ปลาก้าตัวนึงครับนี่ นี่ โอ้ถือว่าได้การอยู่ได้ครับพี่น้อง ปลาก้าแล้วกับปลาสูดน้ำค้างนี่ นี่ครับ สองสามสี่ตัวอยู่นะครับพี่น้อง ปลาขาวหน้าปลาขาวม่นก็ได้ครับ โอ้โห ถึงมาหอย นี่แหละครับผลงานบาทนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวปลดแล้วก็เหลาเบิ่งอีกจักบาทเดี๋ยวนะครับพี่น้อง นี่ครับตัวปลากาอย่างงามเลย ฮะเดี๋ยวพ่อน้อยปลดเอาแล้วก็ละลองมาอีกจักบาทกันเด้อครับพี่น้อง ละวานนี้จักบาทกันเด้อครับพี่น้อง ปลดปลากันแล้วครับบางยาแต่ว่ามาหอยไม่ได้เอาดอกครับเมื่อวานนี้เอามือแล้วครับ เอาพอได้อยู่ได้กินแล้วก็ยาครับ ว่าละวานจุดนี้จักบาทเพราะแต่ว่ามีทันบอล จุดที่ได้ปากกาสองตัวเมื่อวาน ตั้งกล้องไว้กันเด้อพี่น้อง ถ้ารุ่นต่อครับ แต่ว่าหามีเห็นบอลนะฮะอย่าลองเบิ่งครับหามันได้ แต่เดียวถึงนอกบัตร เดี๋ยวเราเสื้อมองขุมตึงเรื่องนี้จากบาทกันเด้อครับพี่น้องมองนี้ละ จุดนี้แหละครับพี่น้อง แตกอยู่เว้ย ว่ามันมีแตก อยู่พี่น้องไง เนี่ย ปลาขาวน้อยตัวเก่าครับได้ตื้อมีตัวนึงครับ หอยเซรีเต็มเต็ม ครับปลาน้อยสองตัวครับพี่น้องโอ้สามตัวอยู่ละดินเด็กๆอยู่ทางลุ่ม เดี๋ยวปลดเอากันเด้อครับ นี่เด้ครับผลงานบาทบางยาน ได้สามสี่ตัวครับพี่น้อง สำนี้ก็พอได้อยู่ได้กินแล้วล่ะครับ บัดนี้ก็พอน้อยก็ละกลับเฮาบานแล้วครับ เดี๋ยวกองไว้นี่ก่อน ท่านได้เปิดถุงผ้าแย่งอยู่ครับ ปลากาได้สามสี่ตัวครับกับปลาสูตรแน่ พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับพี่น้อง ก็เป้าหมายก็ว่าจะออกมาตัดไม้ออกจากข้างหน้านำละครับก็หาปลาพอได้อยู่ได้กินเมื่อนำครับ ปลาขาวมนปลาขาวหน้าก็หอยได้หลายๆมกแซ่บเด้อพี่น้อง นี่ครับปลาที่ได้ ปลาก่าสามสี่โตครับ กับปลาขาวน้อยครับ ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมพ่อน้อยซอยเดิม เอามายามมองครับมาหว่านแหยามมองนะครับมื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม แล้วครับเฮาบ้านแล้วครับพี่น้องบัดนี้